เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมก็ตะลุยฟุตบอลฟรอนเทียร์ต่อครับก็สำหรับรอบนี้คลิปนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศกับโรงเรียนเซอุสึนะครับผมท่านผู้ชมไรโมของเราลุยเลย และสำหรับรอบชิงของเราก็จะมีซูเมโอกะโกเอนจิแม็กซ์แล้วก็ คาเซมารุคิโดฟันดะโดมอนโชรินคาเบยาม่า คุริมัตสึกัปตันเอนโดนะครับผมประมาณนี้ส่วนตัวสำรองก็จะมีเอ่อเมงาเนะแล้วก็ไอผมฟูเนาะแล้วก็ไอไอผีนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยได้คิโดมาแก้แค้นให้กับโรงเรียนเทคุคุด้วยเป็นจุดเริ่มต้นที่คิโดเข้ามาในโรงเรียนไรมงนะครับมาร่วมทีมกับเอนโดนั่นเองไปครับลุย โอ้มาถึงโกเอนจิพลังก็เต็มเลยเว้ย เอ้ยว่ะผมลืมว่ะ เดี๋ยวนะไม่ผมไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนท่าจาก อี พี ที่แล้วหรือเปล่านะ โอ้ย เอาบอลมา เซมารุ โอฟาวเฉยผมไม่แน่ใจว่าผมเปลี่ยนท่าไม้ตายแล้วหรือยังนะ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ แต่ว่าไรมงต้องได้แชมป์ตามเนื้อเรื่อง มาเวนจิมาดูกันว่าจะเป็นท่าอะไร วิ่งชนเลย ทางโล่งวิ่งต่อได้ ไม่มีท่าประสานแน่นอน ถ้าไม่มีคนวิ่งเข้ามาแบบนี้เอ้า ท่าเดิมครับผมลืมเปลี่ยนท่าแน่เลย พุ่งไปอุ้ยไอตัวนี้เหนียวนะท่านผู้ชม ตัวนี้โคตรเหนียว เข้าไหมเนี่ย เอ้ยเข้าเฉย ทำไมตอนตะลุยเนื้อเรื่องไอตัวนี้เหนียวมากผมว่าซูเมโอกะน่าจะเป็นท่าดาบบรรพบุรุษเหมือนเดิมแน่เลยเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ชิบหาย ขี่มังกรลอยฟ้ามา ซูเมโอกะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อท่านะ <laughs> ถ้าท่าไหนผมไม่พูดชื่อท่าแสดงว่าผมแบบจำชื่อท่าไม่ได้นะท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ยังไม่ถึงบอลเลยมึงใช้ท่าแล้ว เหยียบพระสุธาหรือเปล่าท่าเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ท่ายิงโหดนะโชรินจัดการ ทันไหมเนี่ย เอ้ยป้องกันได้เว้ยโชริน อ๋อเป็นท่าอ่า ตอนใช้หินเอเรียนะครับ ท่านี้ใช่หรือเปล่า จำไม่ได้เอ้าโดนแย่งไปง่ายดาย แอร์ฟอร์ทีได้บอล สกัดไว้คาเซมารุ มีโอกาสมาลองดูดิเป็นท่าอะไรเอ้ย <laughs> นึกว่าโล่ง มา โอเคกูลืมเปลี่ยนท่าสรุป <laughs> เป็นดาบบรรพบุรุษเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่านะครับ เอ้ยเข้าด้วยว่ะท่านผู้ชม นึกว่าจะไม่เข้าเพราะว่าตอนตะลุยเนื้อเรื่องไอ้ตัวนี้โหดมาก โกเนี่ยยิงมันยากมากนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่า ไม่ใช่เปลี่ยนท่าไม่ตายไม่ใช่เปลี่ยนตัว ให้แอฟฟอริทียิงดิ จงออกมาเทพแห่งสวรรค์ บัญญัติเทวะ เอนโดว่าไง เอนโดก็น่าจะเป็นท่าเดิมเหมือนกัน นี่ท่าไม่ตายท่าเดิมเหมือนเอาคลิปเก่ามารีรันแต่ไม่ใช่นะท่านผู้ชม <laughs> นี่เล่นสดๆนะครับเตะออกก่อนดีกว่า นี่ท่าเวลสาม เมื่อกี้เราใช้หกสิบ ที พี สีเหลืองอันนี้ใช่ไหม ต้องจำชื่อไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ท่าอะไรวะ ลองอันนี้ดิแล้วก็ซูมิโอกะใช้เป็นอันนี้แล้วกันห้าสิบ ที พี โอเคใช้เป็นห้าสิบ ที พี ท่าประสานเออเอาเป็นเลขหนึ่งท่าอะไรวะเนี่ยอสินิบาตฟาดพิภพเหรอไม่ใช่ใช่หรือเปล่าอ่ะตัวอื่นไม่น่ามีท่าแล้วเนาะน่าจะมีแค่นี้ส่วนคิโดผมเลือกท่ามาแล้วแต่ไม่แต่จำไม่ได้แล้ว <laughs> ว่าเป็นท่าอะไรเป็นท่าประสานเนาะเพราะว่าคิโดไม่มีท่าไม้ตายเป็นของตัวเองนะครับมีแค่ท่าประสานแค่นั้นเลยไปครับลุยต่อ ไปขึ้นไป เมียวกะ เอนจิมาพลังเต็ม อุ้ยตัวนี้มีท่า โอ้โหไม่ได้ยิงเลย ที่เงียบนี่ก็คือจำชื่อท่าไม่ได้นะถ้าใครจำได้คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะคลิปต่อๆไปเวลาใช้ตัวเนี้ย เออแบบเวลาใช้ท่าเนี้ยแบบจะได้จำได้นะครับมาคิโด ชนมันไปก่อน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยตัวประสาน ตัวประสานไม่มีเหรอวะ เลือกท่าอะไรมาวะเนี่ย เอ้ย กระเด็นเลยคิโดเอ้ยลุกดิ ไอสัตว์แล้วไม่ลุกสักตัวไม่เดินเข้าหาบอลเปลี่ยนตัวไม่ได้ โอ้โหมันใช้อีกแล้ว บิวไปซูมิโอกะ
行きます。
โชลินจัดการ ท่านี้เอาอยู่อ่ะ
シューティング。
แล้วทำไมท่าป้องกันแบบมันไม่ต้องวิ่งเข้าหากันวะ <laughs> แล้วถ้าไม่ตายต้องวิ่งใกล้ๆกันนะ ตัวนี้ประสานกับใครเนี่ยโคเอนจิโอเคจัดไป ระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม ปิ้ว น่าจะเข้านะยิงสองคนขนาดนี้ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ ไป ซูเมโอกะ ได้เวลาลอง โอ้โห เพิ่งเปิดท่าไม่ตายเลย เปิดอันติเลย แล้วยิงอย่างไกล ครึ่งสนาม เวลสองพอ ท่าอะไรเอ่ย เอ้ย เปลี่ยนท่าเอนโดมาแล้วนี่หว่า อัดฟามิตี เอาไม่ใช่ ค้อนเหล็กแห่งความพิโรธ หยุดเอาไว้ได้ครับผม เอนโด มา ซูเมโอกะ ลุย เอ้ย พลังมันยังไม่หมดเหรอ หมดแล้ว ดูกันท่าอะไรเอ่ย ตัวนี้มีท่าป้องกันต้องรีบยิง เดี๋ยวโดนขัด อ๋อ เป็น เอ่อ ท่าอะไรวะเนี่ย ท่านี้ ไวเวิลเหรอ ไวเวิลลิซาร์ดเหรอ ใช่ไหม หรืออะไรวะ ผมจำไม่ได้ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม แก่แล้วอย่างนี้แหละ <laughs> สี่ศูนย์เข้าไปแล้วครับผม ซูเมโอกะ ด้วยท่าไม้ตายใหม่ของเขาครับผม โอ้พลังหมดเลย ซูเมโอกะ เอ้า ได้บอลเฉย นึกว่าจะไม่ได้ เวนจิ ทันไหม โอ้โห ไม่ทัน เมื่อกี้จับจังหวะผิดไปหน่อย มองมา เวนจิ โอ้โห ไม่ได้ยิง มา เวนจิอีกครั้งหนึ่ง วิ่งชน โอ้โห ชนไม่โดน <laughs> โดนมันชนเรียบร้อย หมดเวลา สำรองยังไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าเนาะ ไปเลย ลุยเลยแล้วกัน มาถึงก็ช้าเลยเหรอ เอฟ โอ ดี ที เอา เสียบอลอีกแล้ว สมมติกะ บอลมา โอ้โห ฟาว โดนบอลนะจาน ฮัลโหล เราลินจัดการ ท่าเดิมเพิ่มเติมคือจำชื่อท่าไม่ได้ มา เวนจิก็ได้ ท่าอะไรเอ่ย ดูกัน ท่าที่ผมเปลี่ยนใหม่ ต้องรีบยิง เดี๋ยวมันใช้ท่าไม่กะ ท่าไม่ตายป้องกัน อัคคีควงสว่านเนาะ หรืออะไรวะ ใช่อัคคีควงสว่านปะทุกคนท่านี้ หรืออะไรวะ ผมจำไม่ได้ เหมือนจะเป็นท่าที่แบบเวนจิสอนซูรุงิกับเทนมะยิงอ่ะ เป็น double drive อ่ะ ท่าอะไรสักอย่าง อัคคีควงสว่าน double drive หรือเปล่า อันนั้นอ่ะ ที่ยิงสองคนอ่ะ แต่ท่านี้เวนจิยิงคนเดียวไง ชิบหายเปิด ulti แล้วท่านผู้ชม แล้วมันใช้ท่าด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่เข้าเหรอ <laughs> ผมลืม เฮ้ย ถ้าเกวนจิไม่เข้านี่หว่าเมื่อกี้ สี่ศูนย์เท่าเดิมนี่ใช่ไหม เฮ้ย ใช่เหรอวะ ผมลืมดูนะ <laughs> ไอ้เชี่ยเบอร์ มัวแต่โฟกัสแบบไปที่แบบชื่อท่า มัวแต่คิดชื่อท่าอยู่เมื่อกี้ ลืมเลย เนี่ยยิงจ่อๆเลยแม็กซ์
クロスドライブ。
ลูกเตะ กังหัน นี่ตั้งชื่อท่าให้เลย จำชื่อท่าไม่ได้ มันจะเป็นท่านี้ซึนามิฝ่าได้สบายแล้วเนี่ย มา ระบำเบิงพญาไก่เล่นลมอีกทีนึง ไม่ เกวนจิยิงเนี่ยแล้วกัน อ่ะ หลบมาสามตัว อีกทีดิ อัคคี ควงสว่าน ไป เมื่อกี้มันไม่เข้าใช่ไหม เฮ้ย เชี่ย ผมบอกแล้วตัวนี้โหดมาก ขนาดเกวนจิยังเอาไม่อยู่ ยังยิงไม่เข้า มา ไอฟอร์ทียิงมาดิ อยากดูท่าไม่ตายของเอนโด เอ้า ยังไม่ได้กดเลย <laughs> อะไรวะ ยังไม่ได้กดเสียบเลย ปฏิกิริยาเฉพาะตัวของคาเซมารุ เอาเรื่องจัด ขี่มังกรมา โซเมโอกะ แล้วคิดดูผมเลือกท่าอะไรมาวะเนี่ย น่าจะเป็นท่าประสานกับ เอ่อ อิจิโนเซะนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คู่ประสานมั้งเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ย อ่ะ ใช้ท่า อันนี้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีบทบาท
イリュージョンボール。
เลี้ยงบอลลวงตา โอ้โห มันมาอีกแล้ว อันติ เอามันยังไม่หมดเหรอ ยังได้ใช้ได้โคตรนาน โอ้เวลสองเองเหรอ เดี๋ยวลองใช้หัตถ์เทวะดูท่านผู้ชมจะรับได้ไหม มันยิงไกลมากนะเนี่ย ครึ่งสนาม ผมว่าหัตถ์เทวะเอาอยู่ว่ะ หัตถ์เทวะเอาอยู่ว่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยเห็นไหม หัตถ์เทวะเอาอยู่ บอกแล้ว จิ๊บจิ๊บแค่เนี้ย โอ้โห คาเบยาม่า ยังไม่ถึงบอลเลยเมื่อกี้ เพิ่งพัก พักอกลง โชลินสวย กีคงสว่านโกเอนจิใช้ไม่ได้มาคาบิยาม่า ตัวนี้ใช้ท่ากับใครเนี่ย ชนแม่งเลยโอเค
一方的な試合になってきました。
ไอทอร์นาโดนี่หว่าท่านี้ ท่านี้ก็จำชื่อท่าไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไปคาเซมารุคาเซมารุก็ไม่มีท่าไม้ตายเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ มีแค่ท่าประสานนะครับ ท่าไม้ตายยิงนะ เฮ้ยไม่เข้าว่ะ ยิงไกลไปครึ่งสนาม
よし、いけるぜ。
บอลมา โอ้โหเรียบร้อย พลังคลื่นเตาโอ้ไม่ใช่
まさに鉄壁のディフェンス。
โชลิน อู้ว่าจะโชลินแบบโชว์ท่าเลี้ยงบอลซะหน่อยอะเดี๋ยวให้ แอฟ โฟร์ ดี ที ยิงดิ บัญญัติเทวะดิ ดูเอนโดท่าที่ผมเลือกมาใหม่จะเป็นท่าอะไรได้ใช้พอดีจะหมดเวลาแล้ว จงออกมาเทพแห่งสวรรค์บัญญัติเทวะ
なんというシュートだ。
ไป เดี๋ยวสามท่าอะไรเอ่ย อ๋อท่านี้ โคตรโหด <laughs> แล้วเลือกท่ามาท่าโคตรโหดบอกเลย กัปตันเอนโด
止めた。
โนหนึ่งตลอดกาล
タイムアップ目前。このまま終わってしまうのでしょうか。
ฝากด้วยซูเมโอกะเอา ไป ลองดิครึ่งสนาม ครึ่งของครึ่งสนาม จะเข้าไหม
凄まじい威力だ。
ยิงใกล้ๆมันรับไม่ได้นะ ลองดู เอ้ยแต่ยิงไกลรับได้ว่ะ
ナイスセーブだ。
ชิบหายแล้ว ยังสี่ศูนย์ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนี่หว่ายังไม่ได้ประตูเลยนี่ครึ่งหลังเนี่ย เอาฟาวอีกแล้วฟาวไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยคลิปนี้
ゼウスボールで試合再開です。
เอาไปยามาเอาบอลมา ทันไหมเนี่ยโอเค สวย กำแพงเมืองจีน จงขึ้นมา
さあ、ロスタイムに入りました。
ไอ้เกวนจิ พลังโกมันน่าจะหมดแล้วแหละมันรับบ่อยแล้ว อัคคีคงสว่านอีกครั้งหนึ่งจ่อๆโคตรจ่อ ยิงลูกโทษเลยตรงยิงลูกโทษเลย จะเข้าไหม ถ้าจำชื่อท่าผิดอันนี้ขออภัยล่วงหน้าเลยนะท่านผู้ชมไม่ล่วงหน้าแหละจะจบแล้วเนี่ย ยิงโคตรใกล้โอ้โหรับได้วะท่านี้ของโกเอนจิทำอะไรมันไม่ได้จริงท่านผู้ชม เซบรุเอาบอลมา น่าจะหมดเวลาแล้วแหละเนี่ย น่าจะไม่ได้ยิงด้วยซ้ำ
ここは止めた。
แต่มันเปิดอันติสวน
ここで試合終了のホイッスルでお送りしました。
โอเค หมดเวลา ไลมงชนะเซลสึไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับผมท่านผู้ชม เป็นแชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียร์ครับผม ไม่น่าเชื่อ เนี่ย ฉลองแชมป์ โอ้โห หน้าตาทีมแชมป์ Inazuma Eleven นี่ถ่ายรูปกันหน่อยโค้ชฮิบิกินะครับ manager ก็เป็นอากิ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสวยเก๋นะ ถ้วยแรกของไรมงมาแล้ว โอเค จบไปแล้วฟุตบอลฟรอนเทียร์ของเรา ต่อไปเจอกับโรงเรียนเอเรียครับผมท่านผู้ชม ส่วนอันนี้น่าจะเป็นระดับประเทศนะครับ อันนี้เป็นฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลใช่ไหมเอ้ย อันนี้ทีมอะไรวะเนี่ย มันจะมีอเมริกาอเมริกาด้วยใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยทีมนี้อเมริกาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปเจอกับโรงเรียนเอเรียครับผมท่านผู้ชมมาดูกันว่าผมจะเสริมตัวไหนเข้ามาเจอกับทีมของโรงเรียนเอเรียกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วย ส่วนท่าไม้ตายที่ผมท่าในที่ผมจำไม่ได้อะเออคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเวลาใช้คลิปต่อๆไปนะครับจะได้แบบพูดชื่อท่าไม้ตายถูกนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม